สวัสดีค่ะ มาเจอกับ EP ที่ 14 กันแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ไต้หวันเรื่อง Lost Romance หรือว่า浪漫输给你ค่ะ เริ่มต้นเรื่องกันที่เซียวเอินนะคะ ก็มาทานข้าวกับชิงเฟิงค่ะ ด้วยความที่คิดว่าชิงเฟิงน่าจะเสียใจเรื่องของชูชู แล้วชิงเฟิงก็ดูท่าทางไม่ค่อยดีค่ะ ระหว่างที่เดินออกมาข้างนอกมาคุยกัน เซียวเอินก็พยายามปลอบใจชิงเฟิง แต่ชิงเฟิงก็ไม่ยอมพูดอะไรอยู่ดี ในจังหวะนี้นะคะ เอ้าหลานก็พยายามส่งข้อความมาตามเซียวเอินอยู่ตลอดเวลาค่ะ จนเซียวเอินต้องขอตัวกลับ ชิงเฟิงนะคะ ดึงเซียวเอินเอาไว้ค่ะ ชิงเฟิงบอกเซียวเอินว่าถ้าเธอไปหาเอ้าหลาน เธอจะต้องหายไป ชิงเฟิงได้พูดถึงสิ่งที่เขาค่อยๆค้นพบ ความหมายในคำพูดของเซียวเอินที่หลายๆ ครั้งเธอพูดออกมา เขาเดิมทีเขาไม่เข้าใจค่ะ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่า เขาเป็นแค่ตัวประกอบในนิยาย เล่มแล้วเล่มเล่า เป็นเพียงผู้เฝ้าดูเรื่องราวของคู่พระคู่นางที่ได้อยู่ร่วมกันเท่านั้น แต่คราวนี้นะคะ เพราะเสี่ยวเอินเขาจึงรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องดำเนินชีวิตไปตามที่คนเขียนได้เขียนเอาไว้ หากคราวนี้เสี่ยวเอินได้สมหวังกับเอ้าหลาน โดยมีเขาเป็นผู้เฝ้าดูแล้ว เขาก็จะเข้าไปสู่นิยายเรื่องใหม่ แต่ส่วนคู่ของเสี่ยวเอินกับเอ้าหลานก็จะหายไป ชิงเฟิงขอให้เสี่ยวเอินไปกับเขา ไปเล่นเป็นตัวละครอื่นในนิยายเรื่องอื่น จะได้มีชีวิตอยู่ในโลกนิยายต่อไปค่ะ จังหวะนี้นะคะ ด้านหลังของชิงเฟิงนะคะ ก็จะเหมือนมีเปลวไฟลุกไหม้อยู่ค่ะ เสี่ยวเอินครุ่นคิดเรื่องการหายไปของตัวเองค่ะ แล้วอ้าวหลานกับเฮ่อเทียนสิงล่ะ หรือจะเหมือนกับวิญญาณที่ล่อนเล่ไปอยู่ตามนิยายแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องกัน อ้าวหลานส่งรูปกุ้งมังกรมาให้เสี่ยวเอิน เสี่ยวเอินสังเกตเห็นในรูปมีเพื่อนรักของเธอทั้งสองคนแอบอยู่ด้วย และทำไมนัดวันนี้ถึงเปลี่ยนวันไม่ได้ คงไม่ต้องเดาแล้วล่ะ เสียชื่อนักอ่านอย่างเธอกันพอดี ถ้างั้นนิยายเรื่องนี้ก็ใกล้จะจบแล้วสิ ขาดแค่พิธีการและการบอกรัก ฉันรักคุณ ตามธรรมเนียมของนิยายทั่วไป ถ้าวันนี้เธอไปจะเป็นเหมือนอย่างที่ชิงเฟิงว่าหรือเปล่า เธอควรจะไปหาเอ้าหลานหรือไม่ ทางด้านเอ้าหลานที่รอแล้วรอเล่าว่าเมื่อไหร่เสี่ยวเอินจะมาสักที ในขณะที่กำลังจะหมดความอดทนค่ะ เสี่ยวเอินก็โผล่มาพอดีค่ะ เสี่ยวเอินเข้ามาหาเอ้าหลาน แล้วก็ถามเอ้าหลานว่า เขากำลังจะขอเธอแต่งงานใช่หรือเปล่า เอ้าหลานรักเธอใช่ไหม ไม่ว่ายังไงก็ไม่อยากจะเสียเธอไปใช่หรือเปล่า แล้วเสี่ยวเอินก็บอกเอ้าหลานว่าเธอเต็มใจที่จะแต่งงานกับเขาค่ะ กลับมาที่โลกปัจจุบันนะคะ ประธานเฮ่อที่นอนหลับไหลมาหลายเดือนก็ถึงเวลาต้องจากไป คุณนายเฮ่อให้เทียนเจี้ยนไปบอกมิงลี่เรื่องการตายของพ่อค่ะ แต่มิงลี่ที่ถูกขังเดี่ยวก็กำลังอาละวาดไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรของโลกภายนอก ข่าวการตายของประธานเฮ่อออกสื่อไป เลขาของเฮ่อเทียนสิงไม่อยากให้เฮ่อเทียนสิงรับรู้เรื่องนี้ แต่เสียงพูดของเลขานะคะ ผ่านเข้าสู่ประสาทของเฮ่อเทียนสิงค่ะ แล้วส่งถึงอ้าวหลานที่กำลังนอนหลับอยู่กับเสี่ยวเอิน เขาสะดุ้งตื่นขึ้นทันที เสี่ยวเอินปลอบโยนอ้าวหลาน ฝันร้ายคราวนี้เป็นความฝันที่เศร้าเหลือเกินค่ะ อ้าวหลานนะคะ เจอมุกรักสามีสุดๆของเสี่ยวเอินที่ทั้งรักที่อยากดูแล ทั้งบอกว่าชอบเขาเล่นเอาอ้าวหลานไปไม่เป็นเลยค่ะ จนหายตกใจกับความฝันมาตกใจกับเมียตัวเองนี่แหละ พูดแต่เรื่องจักรจี้ไปถึงหัวใจทั้งนั้นเลย เสี่ยวเอินตั้งใจจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำค่ะ เพื่อที่ต่อไปอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำอีกก็คือบอกรักอ้าวหลาน เธอจะบอกเขาทุกวันและทุกวัน เธอรู้สึกว่าอ้าวหลานดีกับเธอยิ่งกว่าที่เธอเคยคิดเสียอีกค่ะ ทำความปรารถนาให้เธอเป็นจริงแทบจะทุกอย่าง เธอก็อยากจะทำความปรารถนาของอ้าวหลานให้เป็นจริงได้บ้าง ว่าแต่รวยระดับนี้จะมีหรือเปล่าคะ แล้วก็มีค่ะ อ้าวหลานพาเสี่ยวเอินไปโรงเรียนในวัยเด็กของเขา ในวัยเด็กของเขาที่ขาดพ่อและแม่มาร่วมงานกิจกรรมของเขา ตั้งแต่เด็กจนโต จนเขาค่อยๆเคยชินกับการที่ไม่มีใครมาร่วมงาน สุดท้ายก็ทิ้งเขาให้อยู่เพียงลำพัง เพียงเพราะคิดว่าเขาทำได้ พ่อแม่ต่างไปดูแลพี่ชายของเขาที่ต่างประเทศ แต่ไม่ว่าจะยังไงค่ะ อ้าวหลานก็ต้องทำให้ได้ ทุกสิ่งที่พ่อแม่ของเขาคาดหวังไว้ ไม่เช่นนั้นก็จะถูกลงโทษอย่างหนัก เช่นขังไว้ในห้องค่ะ วันนี้เสี่ยวเอินได้เติมเต็มในสิ่งที่ อ้าวหลานขาดหายไปในทุกความสำเร็จที่ไม่มีพ่อแม่มาอยู่ด้วย อ้าวหลานเพิ่งจะรู้ว่าเสี่ยวเอินเป็นเด็กกำพร้าค่ะ ชินกับความโดดเดี่ยวมาตั้งแต่เด็ก ต่อจากนี้เสี่ยวเอินจะมีเขา มีครอบครัวที่สร้างขึ้นมาใหม่ ใช้ชีวิตด้วยกันต่อไปค่ะ เสี่ยวเอินฟังแล้วก็แอบเสียใจกับสิ่งที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้น เธอขอให้อ้าวหลานช่วยทำความปรารถนาของเธอให้เป็นจริงอย่างหนึ่ง ก็คืออย่าลืมเธอไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตาม และแน่นอนว่าเขาก็จะไม่ลืมเธอค่ะ กลับมาในโลกปัจจุบันอีกครั้งนะคะ เพื่อนของเสี่ยวเอินเอาหนังสือนิยายที่เสี่ยวเอินทำค้างไว้มาโชว์ค่ะ บอกว่ารูปเล่มเสร็จแล้ว เธออยากให้เสี่ยวเอินฟื้นมาดูตอนจบของเรื่องสักที เธอนอนนานเกินไปแล้วนะเสี่ยวเอิน วันหนึ่งค่ะ ในขณะที่อ้าวหลานนำการ์ดแต่งงานไปให้ชิงเฟิงนะคะ เขารู้สึกผิดปกติขึ้นมาค่ะ ซึ่งพอชิงเฟิงเปิดประตูรับเขา อ้าวหลานกลับจำไม่ได้ และทำไมเรียกเขาว่าอ้าวหลาน ใครคือเสี่ยวเอินและใครกำลังแต่งงาน แต่เพียงแค่แวบเดียวเขาก็กลับมาเป็นอ้าวหลานคนเดิม ที่อยากให้ชิงเฟิงยินดีและอวยพรเขากับเสี่ยวเอินค่ะ ชิงเฟิงเห็นการ์ดงานแต่งก็รู้แล้วว่าเสี่ยวเอินไม่ยอมเปลี่ยนใจแน่นอน เสี่ยวเอินกับเพื่อนไปเที่ยวสั่งร้านที่ผับแห่งหนึ่งค่ะ เสี่ยวเอินทั้งดื่มทั้งเต้นจนไปเกิดมีเรื่องกับคนที่ผับ ดีที่สามีของนางอ้าวหลานมาช่วยไว้ได้ทันนะคะ พอกลับถึงบ้านเลยโดนสามีร่ายยาวกันเลย จริงๆแล้วสิ่งที่เสี่ยวเอินกลัวก็คือหลังจากงานแต่งงานเธอจะต้องหายไปจากชีวิตอ้าวหลานนั่นเองค่ะ กลับมาที่โลกปัจจุบันอีกครั้งนะคะ ในที่สุดเทียนเจียนก็ได้ขึ้นตำแหน่งประธานบริษัทคนต่อไปค่ะ ลุงหูเอาเอกสารต่างๆมาให้ ซึ่งแน่นอนว่าเทียนเจียนเองก็ไม่ได้สนใจจริง ที่สนใจก็คือบัญชีตรวจสอบว่ามีเงินอีก 1,000 ล้านที่หาไม่ได้ว่าถูกนำไปฝากไว้ที่ไหน แม้แต่ลุงหูเองซึ่งเป็นคนสนิทก็ยังไม่รู้เลยค่ะ เทียนเจียนสั่งปิดบริษัทของมิงลี่ สรุปแล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้สักอย่าง โยนให้ลุงหูจัดการแทนหมดเลยค่ะ และแล้ววันแต่งงานก็มาถึงจนได้นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็ต้องมาตามดู EP 15 กัน สำหรับ EP 14 นะคะ ก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ใครคิดเหมือนกันบ้างไหมคะว่านางเอกเราแกะจุกออกแล้วดีกว่าผูกจุกเยอะเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม เจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ